สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาเยี่ยมท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ มาเอาทรายละเอียดนะครับ อยู่ติดแม่น้ำมูลเลยฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในพื้นที่แล้วครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องชั่งน้ำหนักรถเปล่ากันนะครับ ดีครับ เป็นตาชั่งยาว โอ้ น้ำหนักขึ้นเลยครับ สงสัยทรายติดกระบะ 20 400ครับ เรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อวานนี้มาชั่งได้ 20 50 โลครับ วันนี้ 20 400 เลย โอ้ แสดงว่าทรายติดกระบะเยอะครับ ทรายเปียกด้วยเมื่อเช้า นี่ครับ อาณาจักรของท่าทรายรุ่งอรุณครับ แล้วก็เรามาต่อท้ายหัวลากวิกเตอร์เช่นเคยครับ คันเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆอ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ นี่ครับโมบายล่อนทรายครับ ทรายอยู่นี่แห้งครับ ไม่เปียกครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยครับ แล้วก็คุ้มค่าครับ เพราะว่าได้เยอะฮะ ปริมาณได้เยอะมากครับ มาแล้วครับ Super XM ตอนนี้คันเบอร์ไหนเนี่ย เนี่ยดูก่อน เบอร์ 20 ครับ คันนี้เบอร์ 20 นะฮะ นี่ครับคนขับเพิ่ง จะรับประทานข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ ก็จะตักทรายข้างล่างครับมาปูพื้นแมคโครขึ้นกันครับ ส่วนมาร์คเทนอยู่ฝั่งนู้นครับนู้นนู้นมาร์คเทนนู้น มาแล้วขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นดีนะหงายท้องนะ แต่งทางดีๆนะลูกแพะ เดี๋ยวแต่งทางแป๊บครับ อ๋อมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะครับ กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก ส่วนมากรถที่อยู่บ่อทรายนั้นจะ ช่วงล่างจะพังครับจะพังเร็วนะเช่น สลักคอโซ่แล้วก็สลักบุ้งกีครับ เพราะว่ามันอยู่กับทรายนะครับแต่ว่าพวกระบบไฮดรอลิกก็ แน่นเปี้ยครับระบบปั๊มเนี่ยเพราะว่ามันใช้งานไม่ค่อยจะหนักเท่าไหร่ครับ เฮ้ยไหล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  ใจเย็นลูกพี่ อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไร นั่นแหละ ไม่ขึ้นล็อก อย่า <laughs> โอ้ย ดึบดึบดึบลงไปใหม่ลูกเฟ่ลงไปใหม่อย่าสวิงกลับนะ ฟั่มนะ นั่นแหละ ลงไปไหม จะวิ่งกลับมีฟั่มไหมนะ หงายเงิบไปเงินเดือนนะถูกหักแน่นอนนะ คลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับ ก็ ผิดเพี้ยนตรงไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ดูลูกพี่เขานะ <laughs> เขาไม่รู้หรอกว่าผมแอบถ่ายอยู่ในรถ <laughs> ถอยหลังไปใหม่ครับ ถอยไปจะขึ้นฝั่งไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะมาขึ้นฝั่งนี้นี่ นี่ ได้ยินสงสัยจะมาเดินขึ้นฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้มันต่ำๆเนี่ย แน่นอนเลยเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย สงสัยจะต้องได้ถอยรถกลับครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะถอยรถก่อนครับ นี่ใช่แน่นอนครับมาขึ้นฝั่งนี้เนี่ย อึบอึบอึบสะท้อนเงากระจกว่ะ มาแล้วครับ แล้วทำไมไม่ขึ้นมันเสมอเสมอล่ะครับลูกแป้ โอ้ นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นิ่มนวลครับโอ้โหกว่าจะมาได้ ต้องเสียไป2รอบเลยครับ เสียเหงื่อนะเสียเหงื่อนะพี่น้องนะ อยู่แต่กับทรายครับไม่มีพังครับมีแต่ร่อน เหล็กร่อนครับ แต่ว่าถ้าระบบน้ำมันต้องสะอาดจริงครับอยู่กับทรายเนี่ยไม่ได้ครับ ไม่งั้นพังบ่อยครับหัวชงหัวฉีดเนี่ยพวกปั๊มไฮดรอลิกอะไรเนี่ยโอ้โหอันตรายครับ เหมือนกระดาษทรายชิ้นดีเลยครับเนี่ยเม็ดทรายเนี่ย ปกติแล้ว ช่วงนี้ผมจะกินข้าวเที่ยงนะครับเนี่ยเพราะว่า ช่วงรอใส่ทรายนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมหรือ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเท่าไหร่ฮะ ไม่ว่างครับ มัวแต่ขับรถขับเรือขับลาเนี่ยแหละครับ วิ่งงานวันละ700 ฝาโลฮะ ต่อวันนะครับ ออกจากบ้านกันตั้งแต่ ตี 3:30 ตี 4นะครับ เพราะว่า วิ่งไกลหน่อยครับ ขาเดียวก็150กว่าโลครับ150ฝ่า มันเลยต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ต้องอดหลับอดนอนสักหน่อยครับ ดีๆลูกพี่บิดดีๆนะตกนะ บริษัทนี้ ขออย่างเดียวครับ ขอให้ตูดอย่าถลอกก็พอนะฮะ ตูดไมโครต้องห้ามถลอกครับ ถลอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันยังไงล่ะ รถใหม่เนาะ จะถลอกตูดไม่ได้แล้ว ต้องขับดีๆครับระมัดระวังต้องรักษาดีๆฮะ น่าจะ YN12 นะตัวนี้เนี่ยหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ อ้าวหมุนไปไหนลูกเพ่หมุนหมุนหมุนนั่นแหละวิววิวสักสองรอบสามรอบ อ้าวอ้าวอ้าว บ้าแล้วผมเนี่ยบ้าแล้ว เลอะเลือนแล้วสมองเนี่ย คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันยาวพอสมควรแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่างนังออนทัวร์ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ